วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนี่เลยกระเป๋าเป้กับขวดน้ำ โอเค เปิดสปอตไลท์ค่ะ ตากล้อง เปิดสปอตไลท์เร็วๆเปิดแล้วนะคะ ค่ะ มา กระเป๋าเป้สุดน่ารัก จากกรุงเทพมหานคร นี่บาร์โค้ด ส่วนอันนี้นะคะเป็นแก้วน้ำสุดน่ารักค่ะ แลกมาจากเซเว่นนะคะ สะสมสแตมป์เนาะ โอเคแกะกระเป๋าเป้กันก่อนเลย นี่นะคะเป็นเป้ คูมะเหรอ เอ้ยไม่ใช่บาว นะคะสายค่ะเป๋าเป้สุดน่ารัก เป๋าเป้สุดน่ารัก นี่เป็นข้างในของมันนะคะ ไฟฉายค่ะ นี่ อ้าว เปิด ใครไปซื้อสายเสียบปลั๊กสิคะ เปิดแล้วเนาะ โอเค ต่อไปเป็นแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำสุดน่ารักค่ะ แกะออกมาดูเลยนะคะ เปิด นี่เป็นฝาของมันนะคะเป็น เซเว่น เซเว่น อันนี้เป็นเห็นไหมคะมีสองรูอันนี้เป็นรูใส่หลอดส่วนนี้นะคะเป็นรูแล้วก็จะมีพลาสติกอยู่ข้างบนเอาไว้ให้เราแงะนี้ นะคะแล้วก็สามารถล้างได้สะดวกด้วยนะคะ น่ารักมาก ถุงก็น่ารักนะคะอันนี้ลาย หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะอ่าน ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนี้นะคะเราก็จะ ใส่ถุงนะคะ เริ่มเลยค่ะ วิธีการใส่ถุงนะคะง่ายมากเลยค่ะ แอนโอเค ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปิดสปอตไลท์เลยค่ะ